นี่ครับแล้วอิเนสตาส่องไกลลูกนี้เรียบร้อยฮะโอ้ยแล้วเป็นลูกส่องไกลของอิเนสตาครับทุกคน นี่ก็ลิเวอร์พูลเกือบครึ่งทีมแล้วโอ้โหแล้วตามน้ำครับกาเฟนแบกครับอิเนสตาไป lane change หนึ่งที แล้วยังไง ยิงลูกนี้โอ้ยแล้วเป็นลูกยิงของอิเนสตาฮะ
ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม ราคาถูกรวดเร็วและปลอดภัย โนหนึ่งเรื่องเติมเกม ต้อง CookieLand Shop ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย หากใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ เติมสนุกไม่มีสะดุดต้อง CookieLand Shop
สวัสดีทุกคนด้วยฮะ แล้วก็วันนี้ผมจะมาลองเล่นในส่วนของอิเนสตานะครับ ตอนนี้ผมได้มาก็คือเป็นตัวแจกฟรีนะทุกคนน่าจะได้กันทุกคนหลังจากทำกิจกรรมจบนะครับ จริงๆตัวนี้มันมีให้เลือกกับตอตติอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็มันให้ เป็น quest กิจกรรมนะครับ ถ้ากิจกรรมมาตรงกับที่มันกำหนดไว้นะครับ หรือว่ามีการแข่งขันที่เข้าเกณฑ์ที่มันกำหนดไว้ OVR มันก็จะบวกเพิ่มนะครับ บวกเพิ่มไปถึง111 เลยนะครับ ก็ต้องดูว่าในส่วนของนักเตะ 2 ตัวนี้หรือว่าใครนะครับจะได้ บวก OVR เพิ่มไปเท่าไหร่นะครับแต่ว่ากิจนี้ก็ มีอะไรให้เซอร์ไพรส์เยอะอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับนักเตะนะครับอ่ะและส่วนนั้นเราไม่สนใจครับ เราได้ตัว 107 มานะครับ แล้วก็ทำการอัพเม็ดตีเม็ดขึ้นมาเป็นเม็ดส้มเรียบร้อยนะครับ เราจะเอาลองเล่นดูก่อนมาทดสอบ AI ดูก่อนว่ามันเฟี้ยวไหมนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเรื่อง AI ผมคิดว่าน่าจะมาดีพอสมควรนะครับสำหรับอิเนสตานะครับ จริงๆ น่าจะมาตำแหน่งกองกลางจะดีกว่านะ CM อะไรอย่างนี้นะ แต่ว่าก็เดี๋ยวมาลองดูนะครับ เพราะว่าตำแหน่งของเขาพออัพเป็นเม็ดส้มแล้วเนี่ย มันก็เล่นได้ 2 ตำแหน่งนะครับ เป็น CAM และก็ CM นะครับ stat คร่าวๆของเขานะ พลังงานนี่มาทั้ง 4 ดาวครึ่งเลยนะครับ แล้วก็ท่า skill มาที่ 4 ดาวนะครับ skill ติดตัวนะครับ เป็นเปลี่ยนเลนนะครับ หรือ lane change นั่นเองนะครับ แล้วก็ OVR 112 นะครับ เทนเต็ม 30 นะครับ ฝีเท้าไปที่ 134 การยิง 145 นะครับ การส่งบอล 154 การเลี้ยงบอล 158 นะครับ เนื่องจากเราอัพเป็นการยิงนะครับ อัพการยิง skill ยิง 3 เลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ เพิ่มเป็นShadow Striker แล้วก็อันสุดท้ายเม็ดส้มมันก็จะให้อัพได้อีกอันหนึ่งก็คือเลือกอัพเป็นส่งบอลนั่นเองนะครับ เพื่อจะได้ skill การส่งบอลมาเพิ่มนั่นเองนะครับแหมเท่ากับ ยังไม่เท่ากับskill การเลี้ยงบอลที่เขาให้มาอีกนะขนาดไม่ได้อัพเลี้ยงนะทุกคนนะ ตัวนี้เป็นตัวเลี้ยงบอลค่อนข้างที่จะดีอยู่แล้วนะครับเราก็อัพในส่วนที่มันบกพร่องไปแล้วกันนะครับอ่ะ stat คร่าวๆประมาณนี้สำหรับอิเนสต้านะครับ วันนี้เดี๋ยวจะลองเล่นให้ดูทั้ง 2 โหมดเลยนะครับ ทั้งโหมดManager ดู AI แล้วก็ Head to Head นะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างสำหรับนักเตะตัวนี้นะครับ เบื้องต้นก็ตอนนี้อัตราบุกนะครับ work rate ของเขานะครับเป็นสูงแล้วก็ปานกลางนะครับ มี เขาเรียกว่าอะไรอะ skill ติดตัว คุณสมบัติติดตัวมียิงปั่นโค้งด้วยนะครับ ส่งลูกไกลนะครับ แล้วก็playmaker นะครับ อันนี้ก็ตัวจ่ายบอลดีๆนี่เองนะครับอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ เดี๋ยวเรามาจัดทีมมันก่อนนะครับ เดี๋ยวเอา พอสโคมาเล่นนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าเป็นแผน 4-2-3-1 narrow นะครับเป็นแผนแบบต้นไม้ที่เขาเรียกกันนะ แล้วก็Iniesta นะครับมาเล่นตรงนี้เลยนะครับนี่ CM ตัวนี้ก็จริงๆเนี่ยตำแหน่งตรงนี้นะครับ แทบจะเป็นหน้าเป้าอีกตัวเลยก็ว่าได้นะเพราะว่าส่วนมากแผนนี้นะครับนักเตะ2ตัวนี้นะครับตำแหน่ง ST ตรงนี้นะครับนี่เอาดอกบาร์ไปเล่นแล้วกันนะครับ โอเคที่เหลือก็น่าจะได้นะครับน่าจะได้เอาชุดนี้ก็ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสามารถเอาไปเล่นได้ไหมเดี๋ยวลองดูกันนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันในเกมครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวไปดูกันในโหมด Manager ก่อนแล้วกันนะครับว่าจะเฟี้ยวแค่ไหนไปดูกันครับ อ่ะมาดูกันครับและนี่ในส่วนของโหมด Manager ครับเดี๋ยวมาดูกันว่าการเล่นจะเป็นอย่างไรนะครับมาดู AI ดูซิว่าจะมีการทำประตูได้หรือเปล่านะครับ ของเราในใส่เป็นเสื้อสีดำนะครับนี่ครับอิเนสตานะตัวเล็กมากนะพอเข้าไปอยู่ในสนามแล้วเทียบกับนักเตะตัวอื่นนี่โอ้โห เรามีการโยนมาทางนี้นะครับ นี่ครับอิเนสตาครับจ่ายมาที่ฟานบัตเทนนะครับ โอ้โหยกไปครับนี่ครับด็อกบาร์โอ้โหดูฮะ ด็อกบาร์เปิดไปก่อนแล้วนะครับ โอ้โหจ่ายสวยจัดนะครับลูกเมื่อกี้ ดูภาพช้าอีกทีฮะว่าทำไมมันเร็วจังเลยฮะเกมเร็วเกมเร็ว <laughs> โอ้ดูฮะ เกมเร็วแบบนี้อันตรายนะครับพอไปเจอ <laughs> ช่วง late game นี่กลัวเหมือนกันนะในโหมด Manager ตอนนี้มันค่อนข้างที่จะแปลกๆอยู่เหมือนกันจะไม่ค่อยลงตัวนะครับ สำหรับเทคนิคก็ยังใช้เทคนิคของอันเก่าอยู่ที่เคยให้ไปนะครับสามารถเอาไปลองโอ้โหมีกระตุกนิดนึงฮะ โอ้โหนั่นไงครับแล้วโดนคืนนะครับตีเสมอ 1-1 นะทุกคน <laughs> เร็วจัดนะ14 นาทีแรก เอาแล้วครับตอนนี้ต้องมาลุ้นกันหน่อยครับ ในส่วนของอิเนสต้าเนี่ยผมมองว่าการจ่ายบอลก็ค่อนข้างที่จะดีแหละนะครับใช้ได้เลยนะครับ อ่ะมาดูกันครับ ต้องดูว่าเวลาเอาไป เล่นในโหมด Head to Head จะเป็นอย่างไรนะครับทุกคนนะ ด็อกบาร์ครับ โอ้โหเบดดี้ฮะ นี่ก็ลิเวอร์พูลเกือบครึ่งทีมแล้วโอ้โหแล้วตามน้ำครับกาเฟนแบกครับ โอ้โหตัวนี้นี่ต้องบอกเลยว่าเมื่อคืนที่แอบยิงไปเหมือนกันนะ <laughs> ลิเวอร์พูล โอ้โห สนุกตลอดนะไม่ต้องห่วงเลยตัวนี้ นี่ครับยิงตามน้ำเรียบร้อยเลยฮะ โอ้โห นี่ตำแหน่ง CDM ขึ้นมายิงเองหมดแล้วนะครับแผนนี้ต้องบอกว่ามันยิงได้ทุกตัวนะ หลักๆก็จะเป็นเกมรับซะมากกว่านะครับถ้าสวนกลับก็จะมีให้เห็นนะครับในส่วนของกองกลางหรือว่าจะเป็น CDM อะไรอย่างเงี้ยโอ้โหเซฟนะ ID สำรองนะครับยังใช้เป็นฟาตาซาอยู่นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับอยากได้เหมือนกันเห็นว่าการ์ดที่ เอ้าโดนไหมเนี่ยโอ้โหแล้วทำไมไป โอ้สวยงามฮะลูกนี้ <laughs> โอ้โหตะข่ายตุงนะลูกนี้ นี่ครับโอ้โหสโคโมงสวยจัดนะลูกนี้ นี่ครับตามน้ำวอลเล่ฮะ โอ้หลายกาดครับลูกนี้ ต้องยอมจริงนะ เอาละมาขึ้นเกมใหม่นะตอนนี้เสมอนะปู่ผัดกันยิงนะ manager แบบยิงเยอะจัดนะเพราะว่าฝั่งตรงข้ามนี่ก็บอกเลยว่า น่าจะจัดจ้านไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะครับในการจัดทีมแล้วก็อิเนสตาครับอิเนสตาจ่ายไปที่ด็อกบาร์ด็อกบาร์ขึ้นไปที่เบลลี่ ยังไงครับจะเปิดเข้ามาหรือเปล่าแล้วมงลูกนี้โอ้โหโดนสกัดไม่ได้ฮะ มาครับ ชาโดกรูครับ ตัวนี้ก็ยังไม่ได้รีวิวนะได้มาเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลองเล่นสักพักก่อนครับ นักเตะสองเท้าก็เก่งตัวที่เก่ง manager อีกตัวหนึ่งนะสำหรับชาโนกูนะครับ เอาแล้วจบครึ่งแรกนะครับสกอร์เสมอกันอยู่ที่2-2ก็เรียกว่า เอาเรื่องใช้ได้เลยนะครับ เน็ตเวทฮะ ส่งออกข้างไปครับโรเบอร์สันครับโรเบอร์สันนี่ย้ายไปแล้วนะแต่ยังเป็นร่างลิเวอร์พูลอยู่ตัวนี้นะครับ ก็รอเปลี่ยนเป็นเคอร์เคสนะครับเคอร์เคสร่างลิเวอร์พูลยังไม่เข้านะครับต้องรอ เอาละครับแล้วเป็นลูกเปิดมุมฮะเน็ตเวท เปิดยาวไปทางฝั่งโอ้โห นี่ครับแล้วอิเนสตาส่องไกลลูกนี้เรียบร้อยฮะโอ้ยแล้วเป็นลูกส่องไกลของอิเนสตาครับทุกคน โอ้โหแล้วนี่คือโหมด manager ฮะ โอ้ยิงเฉียบคมมากฮะดูภาพช้าอีกทีครับนี่ฮะแต่งก่อนหนึ่งทีแล้วสับนี่ครับไซก้อย โอ้โห ลูกนอกกรอบฮะหวังผล เอาแล้วครับมีให้เห็นแล้วครับอิเนสตาของเรามีให้เห็นแล้วฮะ อู้หลายกาดครับหลายกาดต้องบอกเลยว่าเฉียบ มาครับเอาบอลลงสวยๆฮะ คาร์เกอร์นี่ก็เป็นตัวแจกฟรีนะครับยังพอเล่นได้อยู่ <laughs> สายฟรีนะครับ ก็ตัวไหนเล่นได้ก็เล่นไปก่อนนะครับค่อยๆอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนมากก็ ฟุกเปิดได้ตัวดีๆหน่อยก็จะได้อัปเดตทีมมาได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วโอ้โหส่งเข้ากลางอย่างนี้ นะครับดูเกมสวนกลับของเขานะครับตอนนี้ เป็น3-2นะครับเรานำอยู่จากลูกของอิเนสตานะครับไม่รู้ว่าจะมีการยิงเพิ่มอีกหรือไม่ต้องมารอลุ้นกันนะฮะในโหมด manager เอาแล้วครับด็อกบา ยังไงทำประตูให้ได้ไหมโอ้โหแล้วขึ้นนำห่าง ขึ้นนำห่างนะทุกคน โอ้โหของจริงอ่ะ โอ้โหเทคนิคนี้ต้องบอกว่าถือว่ายังใช้ได้นะครับ ไม่แย่ไม่แย่ โอ้ส่งทะลุช่องฮะจังหวะนี้ นี่ครับสับโอ้โหเรียบร้อยเลยฮะ โอ้โห ธรรมดาที่ไหนครับแล้วตอนนี้ขึ้นนำไปที่4นะครับ4-2ดอกบาเปลี่ยนกักโปเข้าฮะ จะได้เข้าหรือเปล่าครับนาทีที่70แล้ว มาดูซิว่าเขาจะมีโอกาสได้ ทำประตูหรือเปล่านะครับโอ้โหเจเปิดเข้ามาครับแล้วโหม่งได้ไหมโอ้โหลูกบอลตกอย่างนี้ โดนไหมโอเชฟเจนโก้ครับโดนเซฟฮะ โดนเซฟจากนัสซาไปได้ครับ เอาครับแล้วเปลี่ยนครับโปเข้ามานะครับ พลังงานก็ยังเหลือเป็นครึ่งนะครับสำหรับส่วนอิเนสตานะครับเล่นมาในนาทีที่ 82โอ้โหโดนไหมฮะ โอ้โหเกือบโดนเหมือนกันนะ นี่ฮะยังรับได้อยู่ โอ้โหเผลอแป๊บเดียวจะเอาสกอร์นะฮะ เอาละครับน่าจะต้านได้อีกสักนิดสักหน่อยครับถึงจะโดนยิงก็ไม่เป็นไรนะครับตอนนี้ น่าจะไม่ทันนะครับเต็มที่ก็ได้แค่ลูกเดียว โอ้โหแล้วไม่ได้ครับแล้วจบที่4-2ฮะโอ้โหและนี่คือการทดสอบเล่นอิเนสตาในโหมด Manager ครับทุกคนเดี๋ยวไปดูในโหมด Head to Head ต่อครับเดี๋ยวผมต้องเล่นต่ออ่ะไปดูนะครับว่าจะเป็นยังไงเอาละครับและนี่คือโหมด Head to Head นะครับต้อง ขอใช้สมาธิในการเล่นนิดนึงด้วยนะครับ และเราก็มาในแผนเดิมนักเตะชุดเดิมครับ ดูให้เห็นชัดกันเลยว่าระบบ กับนักเตะใหม่ AI จะเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็เป็นนักเตะที่ได้ฟรีมาไม่มีขายแบบนี้นะครับ ใครที่แลกเปลี่ยนแล้วก็คอมเมนต์บอกกันทีฮะว่าเลือกแลกเปลี่ยนเอาตัวไหนมานะครับเดี๋ยวทำไมถึงเลือกตัวนั้นนะครับอยากรู้เหลือเกิน โอ้โหเดี๋ยวครับ ทำไมมันจ่ายไม่ขาดเหมือนตอนที่เราเล่นManager นะทุกคนนะ <laughs> กดจ่ายเต็ม max เนี่ยแทบไม่ออกเลยนะ เอเชียนะอิเนสตามา โอ้โห โอ้โหมาดิ มาดิ โอ้ฟาวปะเนี่ย เล่นเร็วได้ไหมอ๋อเล่นเร็วได้มา ดูอิเนสตาเข้ามาวงในไม่ได้ป่ะโดนตัดไปได้ทุกคน โรเบอร์สันนะว่ายังไง นี่ไงนี่ไงเจอตั้มไงเจอตั้มชนฟาวไปดิ <laughs> อ้าวแล้วส่งแบบนี้ก็ได้เรื่องเนี้ยเกือบนะเกือบโดนนะ เกือบไม่ได้ให้อภัยนะลูกนี้ผมบอกเลย <laughs> เอาละครับเล่นลูกสั้นๆดีกว่าเรา ต่อบอลมาครับสโคอิเนสตา กดส่งค้างนะทุกคน นี่ไง นี่ไงคาริเกอร์โอ้โห ชนหายนี่ไงเอาคืนไงตั้มเอาคืนให้ไง ไปครับสโค จ่ายมาอีกล็อกบาร์ได้ไหมโอ้โหแล้วหลุดไอเซียน ไม่ได้วะเอาแล้วเนสต้าได้บอล คืนหลังมาครับ ไม่โอ้โหอะไรเนี่ย เหมือนจะพลาดครับลูกนี้โอ้โหยังได้อยู่ครับคาริเกอร์ ส่งขึ้นมาโอ้โหดอกบาร์ไปแล้วอิเนสต้าครับยังไงยังไงลูกนี้โอ้โห เอาไม่ทันนะเหวอกันหมดนะทุกคนนะจังหวะเมื่อกี้ โอ้แล้วฟาวฮะ ครึ่งแรกยังนิ่งอยู่ครับทุกคนยังทำอะไรกันไม่ได้ เนี่ยฝั่งตรงข้ามนี่ก็ตึงเอาเรื่องเหมือนกันนะ อันแน่อันแน่อันแน่ อันแน่หมุนหนึ่งที ไปครับ ไปยาวๆโอ้โหไม่ได้ว่ะเร็วจังวะอะไรวะเนี่ยคาร์ลอสเปโต้โอ้โหเร็วจัดว่ะสโควิ่งหนีไม่ทันว่ะทุกคนโรเบอร์สันมา ดอกบามา อุ้ยขอยิงก่อนครึ่งแรกไม่ได้เหรอครึ่งแรกขอเม็ดหนึ่งไม่ได้เหรอ ได้ไหม อ้าวน่าจะได้ครับลูกนี้ขอหน่อยโอ้โหแล้วโดนตัด ยังไม่หมดฮะยังโอ้โหหมดเวลา เฮ้ยครึ่งแรกครับยังทำอะไรกันไม่ได้พลังงานยังเหลือล้นๆสำหรับอิเนสตา อิเนสตาโดนบอลอยู่ 2-3 ครั้งนี่เลย <laughs> เอาดูซิเอาดูซิ ไปครับ อิเนสตาจะแกฟเฟนแบกครับเน็ตเวทเน็ตเวทเสียบอลนะ ไม่เราเลี้ยงไปชนเขาเองฮะ จริงๆมันก็ โอ้โหทันไหมเนี่ย โอ้โหเอาไงวะประตูออกมา เกือบไม่ทันว่ะ เล่นอย่างนี้นี่เสียวสันหลังเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะทุกคนนะ <laughs> เสียวสันหลังอยู่เหมือนกันนะ เอาครับ ผ่านไปครึ่งแรกครึ่งเกมแล้วก็ยังไม่มีใครทำประตูกันได้นะครับยังไม่มีโอกาสได้สับสักลูกเลยนะครับ อิเนสตามา โอ้โหดูจ่ายลูกนี้ เดี๋ยวลอง skill อิเนสตาหน่อยครับ เลนเช้งสวยหรือเปล่าตัวเล็กๆส่งกลับมาครับนี่ครับอิเนสตาเลนเช้งหนึ่งที เลนเช้งได้โอ้โหส่ง ได้ไหม นี่ไงตั้มเจอตั้มหน่อยนะเจอตั้มเจอตั้ม ยังเล่นได้อยู่นะตั้มตัวนี้นะแจกฟรีนะตัวนี้105นะ ยาวเลยครับอิเนสต้าไปโอ้โหเกาะบอลไว้ไม่ได้งั้นเป็นเรื่องนะจังหวะเมื่อกี้ เอายังได้อยู่ อิเนสต้าไปเลนเช็คหนึ่งที แล้วยังไง ยิงลูกนี้โอ้ยแล้วเป็นลูกยิงของอิเนสต้าฮะ โอ้ยนี่ฮะ โอ้โหผ่าวงล้อมไปยิงเลยฮะลูกนี้ ดูฮะภาพช้า โอ้โหนี่ครับ โอ้โหยิงหลอกทางนะครับประตูคิดว่าจะเปิดไปทางด้านขวานะยิงด้านซ้ายเข้าซ้ายครับยัดในฮะ เอาละครับแล้วขึ้นนำ1-0นะเป็นลูกยิงของอิเนสต้าเอาเรื่องว่ะ มีให้เห็นนะทุกคนนะ ขออีกสักหนึ่งลูกได้ไหมฮะขออีกสักหนึ่งลูกฮะกำลังฟิตนะฮะ อิเนสต้ากำลังฟิตเลยฮะ โอ้ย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 ตาม ไปฮะ ไปฮะโอ้โหโดนสกัดเอาดิเอาอยู่ยังอยู่ยังเอาอยู่ ยังเอาอยู่ เอาดิ เอาดิเนต้าขอหน่อยอู้เลเจงอุ้ย เอาดิมาเอาดิโอ้โหจะเล่นเจง ถ้าเรียนเชงติดเมื่อกี้นะเป็นเรื่องผมบอกเลย เอาแล้วเกมสวนกลับ เฮ้ยไม่ได้ปะจี้ไปครับจี้ไปครับจังหวะนี้ต้องจี้อย่างเดียวฮะ อย่าปล่อยให้เขามีช่องว่างอย่าปล่อยให้เขามีช่องว่าง ประกบไว้ฮะประกบไว้เปลี่ยนตัวได้เลยโอ้โหแล้วติดตำฮะ บอลยังไม่ออกครับยังเล่นได้อยู่เอาแล้วโอ้โหกรรมการเป่าหมดเวลาเร็วจัดโอ้ยิงได้ลูกเดียวอยู่เลยฮะ และนี่เป็นโหมด head to head นะครับสำหรับอิเนสตาทุกคนมาเป็นไงฮะเอาเรื่องอยู่นะแต่โดยรวมนะเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังนะ ก็สำหรับใครนะครับที่เลือกในส่วนของตัวไหนมาก็เอามาคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับว่าเลือกเพราะอะไรนะครับทำไมถึงเลือกมานะครับอันนี้ก็เป็น ID รองนะครับผมเลือกทาง Iniesta มานะครับส่วน ID หลักนะครับ ID หลักเลือกเป็นต๊อตติไปนะครับจริงๆเพื่อจะทำ ทดสอบการเล่นแล้วก็รีวิวทุกคนนะครับถ้ารีวิวทันนะครับก็จะรีวิวทุกคนนะครับต้องดูด้วยว่า stat บวกขึ้นจะเก่งมากขึ้นแค่ไหนนะครับก็จะคอยอัปเดตนะครับเป็นระยะระยะให้ทุกคนได้รับชมกันอย่างแน่นอนนะฮะอันนี้ก็ฝากคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดคอมเมนต์เยอะๆนะครับเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับอย่าลืมติดตามทั้งช่องทาง YouTube นะครับมิสภูมิ99นะครับแล้วก็ทางเพจลุงภูมิ Channel นะครับรับรองว่าสนุกแน่นะครับอ่ะวันนี้ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ